ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นร้านค้าพเนจรนั่นเองการันตีหนึ่งสกินแน่นอนใน หนึ่งร้อย คูปองนะครับผม ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มแบบนี้เลยสำหรับสกินที่โชว์เป็นสกินของอิลูเมียนั่นเองนะครับผม ในกระดานจะแบ่งเป็นสกินทางด้านซ้ายมือเป็นตาเชิญสกินขั้นสูงนะครับ ขวามือเป็นตาเชิญสกินนักสู้ แล้วก็ข้างบนเป็นตาเชิญสกินพิเศษนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวพาไปดูสกินทางด้านซ้ายมือก่อนเลยละกันเป็นตาเชิญสกินขั้นสูงนะครับ สกินแรกเป็นสกินของอิลูเมียสกินนี้นะครับ เป็นสกิน limited สีส้มนั่นเอง ส่วนอีกสกินนะครับเป็นสกินของอ้อยนั่นเองเป็นสกิน อาร์ พี แอล นะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นสกินทางด้านซ้ายมือนะครับผม ต่อไปพาไปดูสกินทางด้านขวามือเป็นตาเชิญสกินนักสู้นะครับ สกินแรกก็จะเป็นสกินของคิวเลนนั่นเองเป็นสกิน อาร์ พี แอล เหมือนกัน ส่วนอีกสกินนะครับเป็น limited สีส้มนะครับเป็นสกินของอันเลนนั่นเองสกินนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นสกินทางด้านขวามือนะครับผม ต่อไปพาไปดูสกินข้างบนนะครับเป็นตาเชิญสกินพิเศษนั่นเอง สกินแรกเป็นสกินของไบค์นะครับ limited สีเขียวสกินนี้ ต่อไปเป็น limited สีเขียวของดีแลกนะครับสกินนี้
As the world changes.
และอีกสกินเป็นสกินของดาซี่นะครับ limited สีเขียวสกินนี้นั่นเอง อ่า นี่ก็จะเป็นสกินข้างบนนั่นเองนะครับ ตามเชิญสกินพิเศษนะครับ กิจกรรมนี้เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งคูปองเท่านั้นเนาะ ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมนี้กันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลย ร้านค้าพเนจรนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นหนึ่งคูปอง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด และก็ครั้งที่แปด อยู่ที่ครั้งละเก้าคูปอง ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ ครั้งละสิบแปด คูปอง ครั้งที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับและก็ครั้งสุดท้าย ครั้งที่สิบสอง อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า คูปองนั่นเอง โอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ คัมภีร์พิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้วหรือว่าโทรโข่งอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีโมจิ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง กิจกรรมนี้นะครับผมการันตีหนึ่งสกินแน่นอนใน หนึ่งร้อย คูปองนะครับ ตอนนี้คูปองผมมีอยู่ที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเติมคูปองก่อนนะครับผมกับร้านตุ่นมากับพอยต์นั่นเอง เดี๋ยวมากันรับชมกันใหม่นะครับ โอเค หลังจากที่เราเติมคูปองเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาทำการสุ่มเลยนะครับผม ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูปอง มาลุ้นกันว่าเราจะได้สกินฝั่งไหนนะครับ ครั้งที่หนึ่งได้เป็นลูกแก้วนะครับ ครั้งที่สอง เก้าคูปอง ครั้งที่สองก็ได้เป็นลูกแก้วเหมือนกันนะครับ ครั้งที่สาม เก้าคูปอง ครั้งที่สามได้เป็นอีโมจิสามวัน ครั้งที่สี่ก็เก้าคูปองนะครับ ครั้งที่สี่ได้เป็นคัมภีร์พิเศษนะครับผม ต่อไปครั้งที่ห้านะครับ เก้าคูปอง ครั้งที่ห้าได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเนาะ ครั้งที่หกนะครับ ได้เป็นอีโมจินะครับผม ครั้งที่เจ็ด เก้าคูปอง ครั้งที่เจ็ดได้เป็นโทรโข่งนะครับ ต่อไปครั้งที่แปดนะครับ ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่ง ครั้งที่เก้าสิบแปดคูปอง ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหาร ต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบ ครั้งนี้จะครบหนึ่งร้อยคูปองพอดี มาดูกันว่าเราจะได้สกินฝั่งไหนนะครับ อ่า ได้เป็นสกินทางด้านขวามือนะครับ เป็นตาลเชิญสกินนักสู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเลือกสกินกันเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นสกินของอันเลนนะครับ สกินนี้ ก็ได้มาแล้วนะครับ สกินนี้ในราคา หนึ่งร้อย คูปองเท่านั้นนะครับผม ก็เป็นสกินที่ค่อนข้างคุ้มพอสมควร เพราะว่าเป็นสกิน limited สีส้มนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ผมก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ สำหรับกิจกรรมร้านค้าพเนจร ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วย บริการเติมเกมราคาคุ้มค่า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ